เริ่มการจัดการเสวนาต่อต้านการทำรัฐประหารของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยใหม่กันแล้วนะคะ อีกสักครู่เวลา 13 นาฬิกากิจกรรมก็จะจัดขึ้นแล้วภายใต้การดูแลของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเข้มงวดค่ะ ยิ่งใกล้เวลาการเสวนาต่อต้านรัฐประหารกิจกรรมรำลึกเหตุการณ์ 9 ปีรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 มากเท่าไหร่นะคะ การควบคุมดูแลของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น ในขณะนี้กองร้อยน้ำหวานหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงก็เดินทางเข้าไปภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์แล้ว รวมถึงการผนึกกำลังกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลอีก1กองร้อยที่ คอยควบคุมพื้นที่อยู่หน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อย่างแน่นหนานะคะ มีการเตรียมแผงเหล็กมาเพื่อที่จะกั้นเป็นแนวรั้วแล้วด้วย โดยกิจกรรมต่างๆในวันนี้จะต้องไม่กระทบต่อความสงบเรียบร้อยและเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องติดตามทุกการเคลื่อนไหวหลังจากที่กลุ่มขบวนการประชาธิปไตยใหม่เริ่มต้นการจัดกิจกรรมเสวนากันแล้วทางกองกำลังรักษาความสงบจะประชุมเพื่อที่จะประเมินการจัดกิจกรรมดังกล่าวเพื่อที่จะให้อยู่ในกรอบป้องกันไม่ให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยซึ่งอนุญาตให้จัดภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้แต่ว่าไม่ให้ออกมารณรงค์นอกพื้นที่โดยหลักแล้วนะคะไม่ควรจัดกิจกรรมแต่ว่ากลุ่มขบวนการประชาธิปไตยใหม่ยืนยันที่จะคงกิจกรรมไว้ดังนั้นจึงต้องกิจกรรมภายใต้การดูแลของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเข้มงวดค่ะ ซึ่งบรรยากาศในขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาคอยควบคุมดูแลพื้นที่อยู่ภายหน้าบริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์กันอย่างเข้มงวดนะคะมาประมาณ2กองร้อยแล้วค่ะที่มาควบคุมดูแลควบคุมพื้นที่ในวันนี้นะคะซึ่งอีกสักครู่เราก็จะได้ทราบกันแล้วว่าการชุมนุมเสวนาของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยใหม่ในวันนี้จะเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยอย่างที่ได้ตกลงกันไว้กับทางคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือไม่ช่วงนี้กลับไปยังสถานีค่ะ